เชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ประสูติเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นพระธิดาพระองค์เล็ก ในสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัตวรคติยราชนารี โดยทรงมีความผูกพันอย่างมากกับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ พระเชษฐภคินี ทั้งนี้ด้วยความมุ่งมั่นพระทัยในการปฏิบัติพระกรณียกิจ แบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระภาคินัย และทรงแบ่งเบาพระกรณียกิจของพระมารดา ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง และการดำเนินงานด้านการพัฒนาเทคโนโลยีการเกษตร ในโครงการเกษตรตัวอย่างในพระดำริจังหวัดสุรินทร์ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับประชาชนชาวไทยอย่างยั่งยืน โดยทรงน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มาปรับใช้ในโครงการเกษตรส่วนพระองค์ ด้วยทรงมีพระประสงค์ช่วยเหลือราษฎรในจังหวัดสุรินทร์เพื่อเป็นพื้นที่ศูนย์เรียนรู้การเกษตร และถ่ายทอดวิชาการทางการเกษตรที่หลากหลายยั่งยืนและถาวร ทั้งยังเป็นการพัฒนาอาชีพหลักและสร้างรายได้จากอาชีพเสริม รวมถึงงานส่งเสริมงานหัตถกรรมท้องถิ่นให้ราษฎร โดยทรงพัฒนาที่ดินบ้านระไซจำนวน สิบแปด ไร่ เป็นศูนย์การเรียนรู้การเกษตรอาทิตยาธร แต่เดิมเป็นพื้นที่ทำนาอย่างเดียว ต้องอาศัยน้ำฝนในการทำนา บางปีฝนทิ้งช่วง ทำให้ผลผลิตตกต่ำ ให้เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ ทางด้านการจัดการดิน น้ำ การปศุสัตว์ และการประมง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตในพื้นที่ ตลอดจนทรงมุ่งเน้นการพัฒนาที่ไม่ทำลายธรรมชาติ อาศัยและพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติอย่างเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ซึ่งทรงติดตามการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง ต่อมามีพระดำริให้เปลี่ยนชื่อมาเป็นศูนย์การเรียนรู้การเกษตรอาทิตยาธร ด้วยทรงมีพระประสงค์ให้เป็นโครงการพิเศษ และเป็นโครงการต้นแบบด้านการเกษตรอย่างครบวงจร โดยกรมชลประทานได้สนองพระดำริ ถวายพื้นที่จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ บริเวณอ่างเก็บน้ำอำปึล ตำบลเทนมี อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์เพิ่มเติม และประทานชื่อว่าโครงการสแลอาทิตยา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบ ภายใต้การกำกับของโครงการเกษตรอาทิตยาธรเพื่อจัดตั้งเป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ให้กับนักท่องเที่ยวได้เรียนรู้วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของคนในชุมชน สามารถสร้างรายได้ในการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร และสินค้าแปรรูปในท้องถิ่น เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ รวมถึงการก่อให้เกิดการพัฒนาเครือข่ายองค์ความรู้ของเกษตรกรนำไปสู่การถ่ายทอดเทคโนโลยี ภูมิปัญญา และเทคโนโลยีการเกษตรแก่นักท่องเที่ยวและผู้สนใจ สามารถนำความรู้กลับไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน